สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการไปประตูสามนะครับ โดยขั้นแรกครับให้ทุกคนมาที่เกาะVolkaynoนะครับ ถ้าทุกคนมีกุญแจจากเอ่อVolkaynoอันที่หนึ่งครับ ซึ่งเป็นอันนี้กุญแจนี้ครับหาจากลิฟต์บนนั่นเลยครับ ชั้นบนนะครับ ให้ทุกคนมาที่ลิฟต์แล้วก็พอลงมาชั้นสองครับให้ทุกคนมาคุยกับพ่อมดก่อน เพื่อไปชั้นสามครับคุยไปเลยครับเดี๋ยวพ่อมดจะให้ quest ลงมานะแล้วเหมือนพ่อมดจะบักเหมือนเขาจะไม่ให้คุยนะครับเหมือนผมจะเก็บของครบแล้วนะ โอเคทุกคนผมจะอธิบายของดีที่พ่อมดให้เราเก็บนะก็จะมีครับถังลาวานะทุกคน แล้วก็ดอกไม้ แล้วก็คริสตัลนะ แล้วก็จะเป็นพุดดิ้งลูกๆนี้เดี๋ยวผมขุดให้ดู เดี๋ยวผมขุดของที่เหลือดูนะ จะมีพุดดิ้งกับพริกนะครับ เดี๋ยวผมขุดให้ดูพวกพริกพุดดิ้งจะเป็นของสีม่วงนะ ของแดงของเหลืองนี่ทุกคนก็ขุดไปขายได้เลยนะ เอาไว้เก็บตังค์ ไม่ใช่นะทุกคนเปลี่ยนเลย ไม่ใช่ทุกคนเปลี่ยน ไม่ใช่ ของสีเหลืองนะทุกคนเก็บไปเลยขออนุญาตเปลี่ยนที่ขุดนะทุกคน ที่ขุดที่เราจะได้ก็คือที่ขุดพวกโบราณนะ อันนี้ผมใส่บัฟไปแล้ว ก็เลย ก็เลยดวงดีหน่อย ผมจะเปลี่ยนเป็นที่ขุดอันนี้ ผมลงคลิปบอกไปแล้วนะที่ขุดอันนี้ ส่วนพวกบัฟก็ทำคลิปบอกไปแล้วนะทุกคน ไปหาดูได้เลยนะ ของสีเหลืองเก็บไว้ก่อน ขอของสีม่วงได้ไหมครับ บอกหน่อยครับผมสีม่วงเฮ้ทุกคน เป็นพริกก็ได้พุดดิ้งก็ได้ตอนนี้ ดอกไม้โอ้โหมีแล้ว เก็บไว้ทุกคน ของแดงน่าจะเป็นตุ่นหรือเปล่า ผมไม่ใช่เต่า ไปเรื่อยนะทุกคน เอาของนี้ไปขายเฮ้สีม่วงทุกคน นี่ทุกคนพุดดิ้งมาแล้วครับ นี่นี่มันติดบัฟนะ ถ้าไม่ติดบัฟมันจะเป็นสีแดงแบบนี้ นี่ทุกคนพุดดิ้ง เดี๋ยวหาพริกต่อเลย ผมจะไม่ตัดคลิปนะ ผมจะให้ทุกคนดูแบบยาวๆเลย ทุกคนจะได้เข้าใจ ของเหลืองนะ ต่อเลยต่อเลย สีฟ้านะ เอาบักเฉย อะไรช่างมัน ไม่ได้ คิดว่าคนม่วง น่าจะเป็นพริกหรือเปล่า ไม่ใช่มนุษย์ คน โอเคทุกคนสีม่วงแล้ว ดอกไม้นะ พริกก็หายากสุดแหละ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต่อเลยทุกคน พุดดิ้งนะเนี่ย สีแดงนะทุกคน สีปกตินะ ไปกันต่อครับ พลิกมาทีเถอะ ไม่ใช่มนุษย์เลยนะทุกคน ของที่อยากให้ออกมันไม่ออก ตอนผมไม่อยากได้มันออกทีดีจริงๆ พลิกเถอะ ทางลาวานะ ต่อยาวๆเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะทุกคน ทำไมยากชัด ของทองเก็บไปนะ เอาไปขาย อันนี้กิ้งก่าแบบผมก็ไม่รู้นะ กิ้งก่าไฟ คืออะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้ สีฟ้า สีม่วงมาหน่อยทุกคน ขอลาวาไม่มีของสีม่วงดีๆเลยเหรอคะ มาหน่อย มาหน่อย มาแล้ว มาแล้ว พริกเตอร์ โอ้ ไมโครเวฟ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ ต่อเลยทุกคน ผมเครียดอยู่นะ ของไอ้พวกเนี้ยมันไม่ออกเนี่ย สีม่วงพริก ใช่ไหม โอเคทุกคนพริกมาแล้ว นี่ทุกคน เออ โอ้ ขุดไปก่อน โดนตุนมา ตุนนี้ไปหาบัฟได้นะ ผมสอน ผมสอนคลิปทำไปแล้ว โอเค นี่ทุกคนพริก พอได้ของครบแล้ว ให้เราคุยกับพ่อมด แล้วพ่อมดก็จะให้ยากันไฟมานะ ที่อยู่มุม มุมบนซ้ายมือนะ นี่ทุกคน กระโดดไปแล้ว โดดดีๆนะทุกคน ถ้าเราโดดพลาดมันจะตก แล้วมันก็ต้องเริ่มใหม่ ผมขอตั้งใจแป๊บนึง มันยากมากนะตรงเนี้ย ผมตกหลายรอบมาก โอเคทุกคนมาแล้ว ตรงมาเลยนะ เออผมลืมบอกไปทุกคน ถ้าขุดของครบนะ มันจะได้สัตว์ขี่มาคือเป็นตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ เนี่ยเป็นทุกคนตัวเนี้ย โอ้ขี่ไม่ได้นี่หว่า โอเคทุกคนเดินมา ตรงมาเลยนะ พอทุกคนขุดของนั้นเสร็จ พอได้กุญแจนี้มาครับ ให้ทุกคนเดินมานี่ จะมีประตูตรงนี้อยู่นะ ตอนแรกประตูมันล็อกนะ ผมเปิดไปแล้ว ให้ทุกคนนำกุญแจมาเปิดตรงนี้ แล้วก็ให้ทุกคนมากระโดดออปปี้ตรงนี้นะ มันยากตรงนะ มันยากตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ยากมากนะ มาผมจะกระโดดให้ดู ถ้าใครยังไม่เก่งก็ ต้องช้าๆนะ นี่ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะ มันยากมากอะ โอ้โห ตกอีกแล้ว ต่อยาวๆเลย โอเคทุกคน ตรงนี้ครับทุกคนต้องรอให้ไอ้นี่มันลงไปก่อนนะ พอจังหวะมันลงปุ๊บทุกคนค่อยไอ้นี่ นี่ครับ ไปเลยครับ นี่ครับ ส่วนเลเซอร์แดงๆนี้ทุกคนห้ามโดนนะ ถ้าโดนทุกคนจะล้ม แล้วมันสามารถปัดเราลงลาวาได้นะ ถ้ามัน หันมาโดนอีกรอบหนึ่ง แบบนี้ทุกคน นี่นี่นี่ มันจะล้มอย่างนี้นะ เราจะตกลาวาได้นะทุกคน โอเคทุกคน นี่มีคนขุดอยู่ ให้ทุกคนนะครับ มาขุดของตรงนี้ให้ครบก่อนนะครับ ถ้าครบแล้วครับ ให้ทุกคนมาคุยกับคนนี้ นี่นะครับ แล้วเขาจะให้ลง แล้วเขาจะให้เราลงลาวาตรงนี้ได้นะ ถ้าของไม่ครบนะครับ มันไม่สามารถลงได้นะ ลงไปทุกคนจะตายนะ ส่วนที่คนนี้ต้องใช้เวลร้อยยี่สิบ เงินแปดแสนนะ โอเคทุกคน พอของครบก็ เนี่ยของสุดท้ายที่เราต้องที่เราจะได้นะ เป็นมือนี้นะ ใหญ่มาก พอได้ก็มาคุยกับคนนี้ เขาจะบอกอะไรไม่รู้นะ โอ้ แล้วเขาจะให้เราลงลาวาได้นะ โอเคครับทุกคน ผมจะลองขุดให้ดู ผมจะขุดหาของสี ทองให้ดู ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ โอกาสขุดของออกยากมากนะที่นี่ เหมือนเขา ปรับไม่ให้มันออกง่ายอะ บางคนก็ดวงดีออกง่ายอยู่ ผมนี่ดวงแย่มาก ถ้าแต่อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ประตูเนเธอร์เปล่า ของไมน์คราฟนะ เขาเบียว เขาเบียว โอเคทุกคนของทองน่าจะออกยากนะ งั้นผมขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ขอบคุณด้วยนะครับ อย่าลืมแชร์ต่อนะ โอเคทุกคน ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน